สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาพูดเรื่องของยาหอมนะคะมีหลายคนถามแดงมาว่ายาหอมเนี่ยมีที่บ้านเยอะมากเลยไม่รู้จะหยิบใช้ยังไงหยิบใช้ไม่ถูกนะคะแดงอยากจะนำหลักการแนวทางกว้างๆลองมาบอกดูเผื่อเราจะได้สามารถหยิบใช้ได้เหมาะตรงกับอาการของเรานะคะต้องบอกตามตรงว่าจริงๆแล้วว่าอาการทางลมที่ต้องใช้ยาหอมช่วยอ่ะจริงๆก็ต้องควรที่จะหาคุณหมอแผนไทยนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะดูว่าเราเหมาะกับยาขนาดไหนจริงๆอ่ะเนาะแต่ถ้าโอเคไม่สะดวกจริงๆเราลองมาดูตรงนี้เป็นหลักการแนวทางดูนะคะคุณหมอแผนไทยจะพิจารณาแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเอออาการทางลมมาก็ให้ยาหอมไปขนาดเดียวไม่ใช่เขาจะดูว่าลมของเราอ่ะมีความร้อนระดับไหนมันไปทำพิษอยู่ในจุดไหนแล้วถึงจะจ่ายยาหอมที่เหมาะกับอาการของแต่ละคนนะคะดูแบบนี้ค่ะแบ่งเป็นช่วงๆเนาะสออุระแล้วก็คูถจะพูดถึงบริเวณก่อนละกันนะคะบริเวณที่เกิดอาการแล้วถึงจะเอายามาจับได้ถูกนะคะสอเนี่ยคือตั้งแต่กระหม่อมค่ะลงมาสองคืบตรงเนี้ยเรียกอาการบริเวณสอนะคะสอเสมหะอะไรก็ว่าไป แล้วจากเอ่อจากตรงคอหอยตรงนี้ลงมาหนึ่งคืบคืออุระนะคะแล้วก็จากลิ้นปี่ลงมาสองคืบคือคูดเนาะยาหอมค่ะที่ไปเหมาะกับอาการที่บริเวณสอนะคะมีอะไรบ้างอาการก่อนเนาะอาการคือวิงเวียนมึนงงหนักหัวเนี่ยอาการแบบลมตีขึ้นไม่สบายหัวเลยหนักๆเพลียๆหน้ามืดตาลายโคลงเคลงแบบนี้ค่ะจะใช้ยาหอมสุขุมเย็นนะคะเป็นรสของยาเนาะยาหอมสุขุมเย็นแดงขอพูดในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะยาหอมสุขุมเย็นคือยาหอมเทพจิตค่ะอ่าถ้ามีอาการตรงนี้นะวิงเวียนมึนงงหยิบยาหอมเทพจิตมาใช้แต่ถ้าอาการค่ะมาตรงนี้คือประมาณตรงอกนะคะอาการมีอะไรบ้างเช่นลมจุกอกค่ะแน่นอกแน่นลิ้นปี่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ยลมประมาณตรงนี้ทำให้ไม่สบายอกเลยลมจุกคอแบบนี้นะคะใช้ยาหอมรสสุขุมสุขุมค่ะก็คือยาหอมทิพโอสถ นะคะต่อไปถ้ามีอาการตรงนี้ค่ะลงมาตรงท้องนะคะลมในไส้ลมนอกไส้ลมไม่เคลื่อนท้องอืดนะคะทำให้เกิดลมบาดทจิตทำให้มีอาการไม่สบายตัวนะคะคลื่นไส้อาเจียนแบบนี้ให้เลือกใช้ยาหอมรสสุขุมออกไปทางร้อนซึ่งถ้าว่ากันตามบัญชียาแห่งชาติได้จะมีอยู่สองขนาดค่ะคือยาหอมอินทจักรกับยาหอมนวโกฏส่วนตัวแดงอาจจะแยกอาการแบบนี้นะถ้ามีอาการเสียดร่วมด้วยค่ะเสียดท้องร่วมด้วยแดงจะใช้ยาหอมอินทจักรแล้วใช้น้ำกระสายยาช่วยเช่นท้องอืดแล้วมีอาการเสียดท้องเนี่ยใช้น้ำขิงชงนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ยาน้ำต้มสุกธรรมดานี่แหละชงกับยานะคะแต่ถ้าเป็นอาการท้องอืดที่เกิดจากไฟหย่อนค่ะคือเช่นอะไรบ้างคนที่นั่งทำงานในออฟฟิศเนอะลมไม่เคลื่อนเลยกินอะไรไปก็อืดอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าคนไข้ติดเตียงนะคะคนที่อยู่ในห้องแอร์มีอาการไฟหย่อนหรือคนที่เพิ่งหายไข้นะคะอารมณ์ในท้องยังไม่ปกติไฟย่อยยังหย่อนอยู่ยังไม่กลับมาสู่จุดสมดุลใช้ยาหอมนาวโกฏเป็นยาหอมที่ช่วยจุดไฟย่อยได้ดีคลายอาการลมในท้องไม่เคลื่อนได้ดี นะคะ อันนี้เป็นหลักการคร่าวๆลองหยิบมาใช้ดู ลมตรงนี้ยาหอมสุขุมร้อนนะคะ ลมตรงนี้ยาหอมสุขุมสุขุม ลมตรงนี้ยาหอมรสสุขุมเย็นนะคะ ลองเลือกใช้ดู ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะยาหอมมันละเอียดกว่านั้นเยอะค่ะ ถ้าไปที่คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ จะมียาหอมเยอะมากเลย เป็นยาหอมที่เหมาะสำหรับแต่ละอาการ เช่น บางคนเกิดอาการลมเสียดหัวใจ ก็จะมียาหอมที่ออกฤทธิ์เร็วนะคะ เข้าชะมดพวกนี้ก็จะเป็นยาหอมกลุ่มนี้ หรือยาหอมแก้ลมกองละเอียดที่มันให้ได้อาการตั้งแต่ลมตรงอกขึ้นไปเป็นต้น หรือยาหอมที่ช่วยเรื่องอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ โคลงเคลง ก็อาจจะมียาหอมที่แยกเฉพาะไป ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าควรจะไปหาคุณหมอที่คลินิกแพทย์แผนไทยค่ะ ให้ได้ตรวจซักประวัติให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้จ่ายยาที่ตรงกับอาการของเรานะคะ โดยสรุปค่ะ ยาหอมเป็นยาที่ทุกคนควรจะมีติดบ้านอยู่แล้ว ถ้าลองฟังแนวทางดูแล้วจับแมทช์นะคะ เราจะได้สามารถหยิบยาหอมที่เรามีในบ้านเนี่ยมาใช้ให้ตรงกับอาการของเราได้นะคะ อย่าลืมนะคะ แก้ที่ต้นเหตุด้วย ยาหอมเป็นยาบรรเทาค่ะ บรรเทาเท่านั้นไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ เราลองสังเกตดูว่าอาการทางลมที่มันมาให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ย มันมาจากเหตุอะไร จะได้แก้ที่เหตุแล้วก็ปรับที่ต้นเหตุด้วยนะคะ ลมจะได้เสถียรค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้เราได้หยิบใช้ยาหอมได้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ